ตอนที่9ซูหยางเสร็จหรือยัง ทำไมยังไม่ออกมาอีก ชุดที่ซูซือหลิงให้ฉันลอง มีกระดุมเม็ดหนึ่งติดไม่ได้นะ งั้น ฉันช่วยเข้าไปดูให้แล้วกัน ฮะ ชุดที่ซือหลิงให้นายลองมันชุดอะไรกันเนี่ย จะเวอร์ไปไหน ไหนจะระบาย ไหนจะกระดุม และรูใส่กระดุมมันเล็กอีก เฮ้ย รู้สึกเหมือนพ่อใส่เสื้อผ้าให้ลูกเลยแฮะ รูกระดุมนี่ผิดปกติเลยแน่เลย ใส่ยังไงก็ใส่ไม่เข้า รูกระดุมของชุดนี้น่าจะมีปัญหา เอาเป็นว่าช่างมันเถอะนะ ชุด ฉันเองก็ใส่ไม่ได้ นี่ อืม เอ๊ะ ใกล้กันไปแล้วบรรยากาศแปลกๆอะนายไม่เป็นอะไรนะ อืม ไม่ ไม่เป็นไร ทำไมมือเราอยู่บนหน้าอกของเขาล่ะ <coughs> หน้าแดงหูแดง แต่งตัวเสร็จแล้ว ออกมาแล้วกัน ฉันไปจ่ายเงินก่อน เฮ้อ เรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ย บ้าไปแล้ว นี่เรา ความปรารถนาไม่พอขนาดไหนกันนะ ถึงได้หวั่นไหวกับ AI ได้ แต่ไม่คิดเลยว่าผิวจำลองจะสัมผัสดีขนาดนี้ ไม่เพียงแต่การสัมผัสเหมือนกับของมนุษย์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงอุณหภูมิด้วย แต่ถึงจะใกล้เขาแค่ไหน เขาก็เป็นแค่หุ่นยนต์ ซื้อเยอะมากไปหน่อยเหรอ ไม่เป็นไร ซื้อเยอะแล้วก็ค่อยใส่ ซื่อหลิงเป็นคนเลือกนี่นา ไม่ต้องประหยัดเงินแทนพี่รองหรอกค่ะ เห็นเขาใส่เสื้อผ้าสไตล์นั้น แต่จริงๆแล้วเขาเป็นเศรษฐีนะคะ รายได้ของเขาเยอะกว่าเงินในกระเป๋าของฉันอีกค่ะ นายไม่รู้หรอกว่า เจ้าพวกนั้นตลกแค่ไหน กลัวจนฉีกราดแน่ ฮึเจ้าพวกโง่ เจ้าพวกบ้านนอกนั่นอะเจ้านั่นมัน ไง นี่มันคุณชายแย่ไม่ใช่เหรอ บริษัทอสังหาริมทรัพย์แฟนด้า อูไทผู้จัดการใหญ่ เพื่อนนักเรียนเก่าอย่างนายมาช้อปปิ้งที่เซ็นทรัลพลาซ่าของเราด้วยหรือนี่ หืม ชิ ยังไม่สนใจใครเหมือนเดิมเลยนะ ไม่แปลกใจเลยที่อาฉิง ไปเรียนต่ออังกฤษโดยไม่บอกนายสักคำ ตอนที่10คุณชายเย่มาซื้อของในห้างสรรพสินค้าของเราด้วยหรือนี่ หาได้ยากนะเนี่ย ถ้าถูกใจอันไหนก็บอกแล้วกัน ฉันจะให้คนไปส่งถึงบ้านเลย ไม่ต้องเกรงใจละ ยังไงก็เพื่อนกัน การดูแลในที่ไม่สะดวกเป็นเรื่องที่ควรทำอยู่แล้ว นาย เป็นใครวะ เย่หยุนเฉิน ไม่เจอกันตั้งหลายปี ฉันให้เกียรติแกแล้ว ก็ยังไม่รู้จักให้เกียรติฉันอีกนะ ดูสายตาคู่นี้ของแกสิยังน่าสะอิกสะเอือนเหมือนเดิม เหมือนเคย ถ้าตาอิเล็กทรอนิกส์ก็รีบไปซ่อมซะ อย่าปล่อยให้มันบอดจนมองใครไม่เห็น เฮ้ นายเป็นใคร มาจากไหน พูดจาให้มันดีๆหน่อย ขมวดคิ้ว ฮะ คนน่ะ ฉันมองเห็นอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่ใช่คนน่ะ แกว่าไงนะ แล้วก็นะ ถ้าไม่มีธุระ ก็ไม่ต้องเข้ามาคุย เพราะเราไม่ได้สนิทกัน แก หมดคำจะพูดจริงๆว่ะ เฮ้ แกน่ะตั้งใจกวนตีนใช่ไหม ปล่อย ตอนนี้แรงเยอะมาก แกเป็นใคร ทำไมหน้าคุ้นๆ แย่แล้ว โจเฉิง กับอาชิง สนิทกันมาก คงไม่ใช่ว่าดูออกแล้วหรอกนะ แกคือ โอ้ย ยายนี่มาเตะฉันทำไมฮะ ใครใช้ให้นายจับพี่ชายของฉันไม่ยอมปล่อยกันฮะ ฉันนี่นะจับเขา เห็นอยู่ว่าเขาเป็นคนจับฉันแทนนะ รังแกพี่รองของฉันไม่ได้ อ๋อ ยังไงก็เพื่อนนักเรียนเก่ากันทั้งนั้น อย่าทะเลาะกันเลย หลี่จ้าย นายไม่เห็นหรอว่าเจ้านั่นมันอวดดีแค่ไหน แต่ถ้ายังทะเลาะกันต่อไปคนเขาจะมามุงกันนะ อาเฉิงเขากลับมาแล้ว ตอนที่11งานเลี้ยงรุ่นคืนพรุ่งนี้นายเองก็มาด้วยสิ อาเฉิงเขากลับมาแล้ว หมอนั่น กลับมาแล้ว ใช่ ทุกคนกำลังปรึกษากันเรื่องเวลา แล้วอาจารย์ก็มาด้วย อาจารย์ยังถามถึงนายด้วย ให้ฉันมาบอกนาย แน่นอนว่าอาเฉิงก็จะมาด้วย นายเองก็อยากเจอเขาไม่ใช่เหรอ พี่รอง พวกคนเมื่อกี้เป็นเพื่อนพี่สมัยเรียนเหรอ อืม พี่รำคาญพวกเขามากเหรอ ค่อนข้างรำคาญน่ะ มีเงินแค่นิดหน่อย ก็คิดว่าโลกหมุนรอบตัวเองแล้ว พี่รอง พี่เองก็เป็นเศรษฐีแต่ค่านิยมก็ใช้ได้ แล้วอาเฉิงที่พวกนั้นพูดถึงนี่ใคร ก็ เพื่อนสมัยมหาลัยนั่นแหละ แค่เพื่อนเหรอ ทำไมพวกนั้นถึงได้พูดเหมือนว่าพี่ เอาละไม่คุยเรื่องนี้แล้ว เสื้อผ้า มือถือก็ซื้อหมดแล้ว เธออยากไปไหนต่อล่ะ คืนนี้พวกเราไป เบบี้ฟันกันเถอะ ฮะ แต่มันผับ ไม่ใช่เหรอ ใช่ค่ะ ฉลองการเจอกันอีกครั้งของพวกเราพี่น้องไง เดี๋ยวนะ ทำไมเธอถึงได้คุ้นเคยกับผับในเมืองเฮดได้ล่ะ อีกอย่างฉันคออ่อนมาก ดีเลยค่ะ ฉันชอบดื่มกับคนคออ่อน <laughs> ฮิฮิฉันต้องขับรถดื่มไม่ได้ ไม่เป็นไรค่ะ ให้คนขับรถแทน เฮ้อ ในที่สุดก็ถึงบ้านสักที ยุนเฉิน ฉันจะพาซือหลิงไปส่งที่ห้อง นายเองก็กลับไปนอนที่ห้องซะ อย่าหลับบนโซฟาล่ะ อืม เฮ้อ ยุนเฉิน กลับไปนอนที่ห้อง อืม สรึมสเล นาย มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง อาเฉิง เดี๋ยวฉันช่วยพยุงนายไปที่เตียง นาย ทำไมต้องเอาหน้ามาใกล้ขนาดนี้ด้วย เกิดฉันคิดอยากทำไม่ดีไม่ร้ายนายขึ้นมาจะทำยังไง ทำไม่ดีไม่ร้ายอะไรล่ะ อย่างเช่น